สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะครับ เอาแรกไปดูกันที่ข่าวตามตารางสัปดาห์นี้กันสักที่หนึ่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้ช่วงประมาณ 11:30 น.นะครับ ก็จะมีการประกาศตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ ของสกุลเงินออสเตรเลียนะครับ คาดว่าจะคงดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.35% นะครับ ถ้าเกิดว่าออกมาคาดการณ์ตามคาดการณ์จริงๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ค่าเงินของออสเตรเลียนะครับ อ่อนค่าลงชั่วคราวนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตามเทคนิคกันสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ยอ่อนค่าลงจริงๆนะครับ ก็จะลงมาที่บริเวณ 0.6541 นะครับ จนถึงประมาณ 0.6515 นะครับ ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่มี demand เดิมอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาลงมาโซนนี้แล้วก็เด้งตัวกลับขึ้นไปนะครับ ส่วนแนวรับถัดมานะ ถ้าเกิดว่าโซนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะรับราคาไปได้นะครับ โซนที่2จะอยู่ที่ 0.6461 นะครับ จนถึงประมาณ 0.6437 นะครับ ก็เป็น2โซนที่น่าสนใจที่เราจะใช้ในการทำกำไรฝั่งขาบายนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็ช่วงประมาณ 4 โมงนะครับ ก็จะเป็นประกาศ CPI ของสกุลเงินยูโรนะครับ ก็คาดว่าจะออกมาเยอะขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะทำให้ยูโรนะครับมีความผันผวนชั่วคราวนะ แต่คาดว่าน่าจะไม่เยอะนะครับ ส่วนตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะมีประกาศ Retail Sale นะครับ ก็จะออกมาคาดการณ์ว่า อาจดีกว่าครั้งก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.3 ส่วนตัวเลขเดือนต่อเดือนจะยังคงเดิมนะครับ ส่วน ดัชนีปลายปีตัวนี้นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะดีกว่าเดิม ถ้าออกมาดีกว่านะครับ ก็จะทำให้ US ดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นนะครับ ส่วนวันพุธนะครับ จะมีประกาศ CPI ของสกุลเงินปอนด์นะครับ ก็คาดว่า ตัวเลขจะลดลงนะครับ ก็ทำให้สกุลเงินปอนด์นั้นอ่อนค่าลงชั่วคราวนะครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับ ที่น่าสนใจก็จะมี สกุลเงินฟรังนะครับ ที่จะประกาศดอกเบี้ยนะ แต่ว่าคาดการณ์นั้นยังไม่ออกมานะครับ ส่วน 6 โมงนะครับ ก็จะมีประกาศดอกเบี้ยของเงินสกุลเงินปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ ก็คาดว่าจะยังคงดอกเบี้ยอยู่นะ เพราะว่าตัว CPI นั้น ยังไม่ถึง 2% ตามที่ทางฝั่งอังกฤษต้องการนะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับ ก็จะมีประกาศยอดขายบ้านแล้วก็ตัวเลขดัชนี PMI นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมานะครับ ตามคาดการณ์นี้นะ ก็คือหมายถึงว่าส่งผลแย่กว่าครั้งก่อนนะครับ ก็อาจจะทำให้US ดอลลาร์อ่อนค่าลงชั่วคราวนะครับ ทีนี้เราไปดูกันที่สภาวะตลาดที่ผ่านมานะครับ ในวันศุกร์นะก็ไม่สามารถที่จะปิดเหนือแนวต้านได้นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 2,340 นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถจะผ่านไปได้นะ รอดูว่าแนวรับนะครับ บริเวณ 2,315 นะครับ 2,315 จนถึงประมาณ 2,310 นะครับ ก็เป็นโซนที่ น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหลุดลงไปต่ำกว่าได้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ 2,353 จนถึงประมาณ 2,363 แล้วก็เป็นกรอบที่ น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาถึงแล้วไม่ผ่านตรงนี้เนี่ย เป็นโอกาสที่ราคาเนี่ยจะร่วงลงไปเลยก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพรวมนะครับ ก็ยังมองว่าตลาดยังคง sideway นะครับ ยังคง sideway อยู่นะครับ ส่วนน้ำมันดิบนะครับ น้ำมันดิบก็จะเห็นว่าราคาเนี่ย พุ่งทะลุ supply ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ยืนเหนืออยู่ที่บริเวณ 76.93 จนถึง 76.42 เนี่ยเป็นโซน supply เดิมนะครับ แล้วก็ราคาได้ลงมาทดสอบเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคายังยืนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ หรือว่ามีการย่อตัวลงมาที่แนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นโอกาสที่เราจะเข้าช้อนซื้อในฝั่งขา buy ได้นะครับ แนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 79.87 จนถึง 80.36 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวต้านเดิม ถ้าราคายังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านนี้ไปได้ ก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดไปไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมานะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะผ่านตัว supply บริเวณ 39,195 ขึ้นไปได้นะครับ ก็คาดว่าเนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ เป็นการทดสอบตามเทคนิคเนาะ แล้วก็จากการที่ราคาขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นการรับข่าวดีไปทั้งหมดแล้วก็อาจจะทำให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยอ่อนตัวลงอีกนะครับ ก็คาดว่าจะลงไปที่บริเวณ 37,505 นะครับ จนถึงประมาณ 37,262 ก็เป็นแนวรับเดิม ถ้าหากว่าราคาเนี่ย สามารถหลุดลงไปนะครับ ต่ำกว่า นี้ได้นะครับ ก็อาจจะลงไปที่บริเวณ 36,255 จนถึงประมาณ 35,984 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ยูโรกันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคู่ยูโรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มี demand เดิมอยู่นะครับ ราคาก็ปรับตัวขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาจริงๆนะ เราดูที่บริเวณ supply ที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.07438 นะครับ ก็คือเป็นกรอบโซนตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ ก็อาจจะปรับตัวลงตาม สภาวะตลาดนะปัจจุบันนี้นะครับอาจจะปรับตัวลงไปที่แนวรับสุดท้ายเลยอยู่ที่ประมาณ 1.0619 นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับที่เราจะโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดว่าราคายังยืนบริเวณนี้ได้ก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ